ุกคนนี่เมืตลาดนะครับทุกคนก็จะไปคาดคิดว่ามีขวดใต้ตรังนะฮะมาเปิดอลังการอยู่ตรงนี้ฮะไม่ไกลจากตรงนี้เลยหะในใจกลางเมืองตลาดไร่รังนะทุกคนเดินมาทุกคนจะเห็นต้นมะม่วงหิมพานต้นใหญ่เราตกใจมากไม่คาดคิดนะฮะนี่ฮะบรรยากาศแบบจะเป็นเอาร้านรวงซอยมีอม้แต่อาหารเวียดนามนนต่างนนๆนานาและแกงใต้มาเปิดแบบโอ้โหฉันไม่เชื่อเลยว่า แก่งใต้ไปทุกที่อร่อยทุกที่เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันทุกคนนะฮะนี่ฮะมาดูบรรยากาศกันนะ,ะสาขาเดียวนะคุณแม่นี่ฮะอยู่ที่นี่เลยที่ตราบในตัวเมืองตรงนี้เขาเรียกว่าจุดเนี้ยในตัวเมืองวิวัฒนาไหมวิวัฒนาไม่ไม่ไมกลาจากตลาด ไร่รังใช่ไหมทุกคนเดินหาไม่ยากอะเดี๋ยวนี้เข้าหาผูกตแมกันหมดเลยนะครับแกนน้าทางมาทุกคนใต้แถบเป็นอย่างนี้ทุกคนบรรญากาานะฮะถนนวิวัฒนะทุกคนเอาง่ายๆเลยอ่ะมีอะ,ม,อะมีบ้านบังเข้ามันไก่มีร้านอาหารนำโชคแล้วก็มีครัวใต้ตรังเป็นย่านศูนย์อร่อยกันเลยล่ะทีเดียวนะฮะทุกคนนะครับนะ อร่อมากทุกคนจะไม่คาดคิดพจริงจริงตอนแรกก็เสิร์ชหาใน Google นะฮะว่าจะไปที่ไหนดีทำไมมันไกลย,ยังเลยจากอัญมณีรีสอร์ทใช่ไหมมันก็ไม่ไกลอัญมณีรีสอร์ทประมาณกิโลกว่าๆถ้าขับรถประมาณ5นาทีนะฮะแต่จริงๆอ่ะเราชอบเดินนะนักเดินทางก็ต้องเดินทุกคนเข้าใจปะ่ะอยากจะสัมผัสบ,บรรยากาศธรรมชาตินี่เป็นช่องหลักทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไว้ลงกันนะฮะช่องหลักเนี่ยมีข้อมูงข้า,กา,ขามกันก็มีทุกคน แต่ถ้าเกิดมาให้ถึงที่ตราบเนี่ยบรรยากาศแบบใต้ๆอากาศก็เหมือนกันมีมะม่วงหินมัฟนานมีทุ่งลงทุเรียนเหมือนภาคใต้ฉะนั้นเนี่ยต้องมากินแกงใต้ฮะนะฮะถึงจะได้รสชาตินะฮะได้คุ้มค่าว่ามาถึงตราที่บรรยากาศนึงนอกเหนือจากจะไปเกาะช้างเกาะหมากเกาะเยอะแยะเกาะขูดนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเกาะขูดคาบาน่าหาทุกคนเดี๋ยวเข้ามานะฮะอีฟรีตับสด ด้วยนะคะทุกคนครชอบแนวแบบของกลุ่กติ่กินเล่นนี่นะทุกคนนะทุกคนแกงใต้จังหวัดตรังนะจา้าคำพันของใต้ใช่ไหมจังหวัดตรังก็จะบอกว่าชาวประจาใจกว้างนะฮะ อาหารอร่อยนะฮะเค้กมีรูแล้วก็หมูย่างกลางประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปกันตังอยู่พอดีเลยมาเจอแกงใต้ทุกคนมีน้ำพริกฟรีให้ด้วยนะ,ะทุกคนอร่อยทุกอย่างเลยทุกคนสุดๆอร่อยมากอันนี้มาใหม่ทุกเลียงลูกเรียง,ยงมันจะมีลูกเมียงลูกเหลียงผักเหรียงอย่าสับสดกันนะ ลูกเหลี่ยงจะเป็นรากเหมือนถั่วง,งอกเหมือนสตอทุกค,น,นะะคนนะฮะัวกริ้งปลาปลากรมิ้นนะฮะอร่อยทุกอย่างเลยชั้นอันนี้ไม่ได้อวยนะฮะพุดเรื่องจริงนะฮะโอ้โหแกงใต้ทําไมสุดยอดเนี้ยยูเนสโกต้องเข้าแล้วนะอยากให้ฝรั่งชิมเนาะฝรั่งมันยูเนสโกนม,มันจะไม่รู้จัก,กแกงใต้พวกนี้ลิ้นไม่ถึงแซ่บอร่อยแบบรสจัดจ้านเนาะ อร่อยมากสุดยอดสุดยอดจนกล้ามอร่อยอร่อยมากอือันนี้อร่อยมากทุกคนอือมอืมยอดจะต้องมาดูหน้าฉันหนะอร่อยจริงครับทุกคน อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยครับปกติเราจะกินเป็นอย่างอๆสองอย่างใช่ไหมฮะม,มาเจอแบบนี้แบบอต้องใส่กินไม่หมดต้องเอาไปแซบต่อแน่เลยอะเป็นแบบนี้พิสูจน์ยืนยันแลาอร่อยจริงน,นะเยอะมากอ,มอ,มอร่อยมากะัะ น,นี่โชคดีนะทำอะไรก็อร่อยขุดยอดบรรยากาศดีมากทุกคนตอนเช้าคนจะเยอะนะฮะแต่เรามาช่วงที่คนออกไปแล้วด้วยแล้วคนไปทํางานเดี๋ยวตอนเที่ยงสิทุกคนจะตึมเลยนะตอนเท,เที่ยงเนี่ยคนจะเริ่มมาอีกรอบหนึ่ง